สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังรับชมรับฟังคำทำนายประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากช่อง ชาริสม่า สี่ห้าหก นะคะ ช่องที่พยากรณ์โดยหลักโหราศาสตร์ไทย เพื่อให้คุณฟังแล้วเกิดปัญญาในการแก้ปัญหา และนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จและมั่งคั่งค่ะ ในที่สุดเราก็เดินทางกันมาจนถึงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับทุกท่านอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเดือนนี้นะคะ มีดาวย้ายทั้งหมด ห้า ดวงด้วยกันเลยนะคะ และมีดาวศุกร์ค่ะที่จะย้ายถึง สอง ครั้งภายในเดือนนี้ ทำให้อิทธิพลจากดวงดาวเนี่ยค่ะ จะส่งผลต่อทุกๆท่านนะคะ อย่างหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำนายกันแบบเจาะลึกนะคะ ในแต่ละลัคนาราศีค่ะ ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงสิ้นปีแล้วนะคะ หลายคนก็มีแพลนที่จะจบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่เรารู้พลังงานของดวงดาวว่าจะส่งอิทธิพลกับเราอย่างไรนะคะ ล่วงหน้าก็เหมือนกับเรามีเข็มทิศนำทางนั่นแหละค่ะ ทุกท่านเห็นด้วยไหมคะว่าการเดินทางยังต้องใช้แผนที่ยังต้องมีทางลัดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้หลงทางและเสียเวลาชีวิตของคนเราก็เช่นกันค่ะหากมีทิศทางรู้ว่าอะไรดีกับตัวเรา อะไรที่ควรระวังอะไรที่ควรหลีกเลี่ยง ช่วงจังหวะไหนเป็นช่วงเวลาที่ดีและปังที่สุดของคุณ และช่วงไหนที่คุณเนี่ยควรระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณเนี่ยนะคะมีแผนที่ส่วนตัวที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะเดินทางเข้าใกล้สู่ความสำเร็จและความปรารถนาของตนเองได้ง่ายและเร็วขึ้นค่ะ และเช่นเคยนะคะ ช่อง ชาริสม่า สี่ห้าหก ของเราเนี่ยนะคะทำนายโดยหลักลัคนาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาของตนเองค่ะ ก่อนรับฟังคำทำนาย คุณสามารถไปตรวจลัคนานะคะ ด้วยตนเองง่ายๆค่ะ โดยการคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ชาได้ใส่ขั้นตอนให้คุณทำตามได้อย่างง่ายๆแล้วค่ะและสำหรับใครนะคะที่ทราบลัคนาของตัวเองอยู่แล้วค่ะ เราไปฟังคำทำนายกันดีกว่าค่ะ ลัคนากรกฎค่ะดาวดวงแรกที่จะย้ายนะก็คือดาวศุกร์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ ดาวศุกร์นะคะคือหมายเลขหกค่ะ จะส่งผลในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักนะคะ หลักๆเลย รวมไปถึงเรื่องของเสน่ห์ค่ะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆการเที่ยวเล่นกินดื่มเที่ยวพวกนี้นะคะ ก็จะมีพลังงานของความอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสค่ะ แล้วก็มีการทำตามใจตัวเองนะคะ ขาดความยับยั้งชั่งใจแบบนี้ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งครอบครัวหรือว่าพันธุนะ ก็จะส่งผล ต่อชาวลัคนากรกฎในเรื่องของครอบครัวแล้วก็โชคลาภค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่คุณจะได้ใช้กับครอบครัวนะคะ ก็คือเป็นช่วงท้ายปีพอดีเนาะ หลายคนก็อาจจะได้มีเวลาวันหยุดนะคะ ได้ไปเที่ยวนะคะ หรือว่าอยู่กันกับครอบครัวนะคะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น แต่ว่าอีกนัยยะหนึ่งนะคะ หมายถึงว่าคุณเนี่ยนะคะจะมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้นค่ะ อาจจะเป็นของมีค่าของสวยงามของแต่งบ้านนะคะ หรือว่าอาจจะได้ของขวัญเป็นของมีค่าหรือว่าอะไรก็ตามค่ะที่มันเป็นของสวยงามแบบนี้นะคะ เป็นของชิ้นใหญ่ค่ะ บางคนบางท่านนะคะ มีแพลนที่จะรีโนเวทบ้าน ต่อเติมหรือว่าขยับขยายนะคะ ให้บ้านเนี่ยใหญ่ขึ้นสวยขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ชาวกรกฎค่ะจะมีโชคใหญ่นะ ได้ทรัพย์สินบางอย่างค่ะ ไม่บ้านรถก็ที่ดินนะ หรือว่าเงินก้อนแบบนี้นะคะ หรือคุณอาจจะขายทรัพย์สินบางอย่างได้นะคะ ทำให้มีเงินก้อน แล้วก็มีความมั่นคง มีฐานะที่มั่นคงขึ้นนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ จะเกิดความมั่นคงบางอย่างขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะ และคนในครอบครัวค่ะ ก็จะให้โชคด้วยนะ หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยค่ะ ก็จะมีข่าวดีหรือว่าโชคดีบางอย่างค่ะ ซึ่งพลังงานเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของพวกทรัพย์สินของชิ้นใหญ่ค่ะ ดาวดวงต่อมาที่จะย้ายก็คือดาวพุธค่ะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคมนะคะ ดาวพุธหรือว่าหมายเลขสี่นะคะ ให้นึกง่ายๆเลยค่ะว่าคือการค้าขายเจรจานะคะ แล้วก็พวกการพูดการสื่อสารต่างๆนะคะ รวมไปถึงเรื่องการเดินทางการเปลี่ยนแปลงเอกสารสัญญาข้อตกลงค่ะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งบริวารหรือว่าปุตตะนะ ก็จะส่งผลในเรื่องของบริวารสังคมแล้วก็ความเสียหายค่ะดาวพุธนะคะ ช่วงนี้จะเดินวิปริตหน่อยค่ะ จะเดินย้อนกลับมาที่ตำแหน่งบริวารอีกครั้งหนึ่งนะ เลยทำให้ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับบริวารของคุณอีกแล้วนะคะ บริวารในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงทั้งลูกหลานแล้วก็ลูกน้องของคุณเลยค่ะ ลูกหลานของคุณนะคะ อาจจะมีการเดินทางไปที่ไหนสักที่ไปเรียนต่อนะคะ ย้ายที่อยู่ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับลูกน้องนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของลูกน้องลาออกหรือว่าได้ลูกน้องใหม่เก่าไปใหม่มาแบบนี้นะคะ ช่วงนี้การค้าขายนะคะ กับคนอายุน้อยดีมากๆเลยค่ะ สร้างเงินให้คุณเยอะเลยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ทำธุรกิจนะ ลองเน้นไปที่ลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่มีอายุน้อยกว่าค่ะ ก็จะเจรจาค้าขายธุรกิจสำเร็จดีค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับลูกหลานหรือลูกน้องเป็นพิเศษนะคะ และพวกเขาเนี่ยก็จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้นะคะ แต่สำหรับบางคนค่ะ บริวารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือว่าลูกน้องเนี่ยอาจจะนำปัญหามาให้นะ มีเรื่องวุ่นวายปวดหัว ให้คุณเนี่ยต้องไปจัดการบางอย่างนะคะ เช่นลูกน้องคนเก่าลาออกนะคะ จะต้องรับสมัครจะต้องรีบหาคนมาทำแทนตำแหน่งนี้แบบนี้นะคะ และสำหรับคนที่อยากจะมีลูกนะคะ หรือว่าสร้างครอบครัวอยากจะมีทายาทตัวน้อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ให้รอไปก่อนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ดูแค่ดาวพุธอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องดูดาวดวงอื่นประกอบไปด้วยนะคะ บวกกับการดูแลสุขภาพของตัวคุณเองด้วยค่ะ และดาวดวงต่อมาที่จะย้ายก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ ดาวอาทิตย์คือหมายเลขหนึ่งนะคะ เมื่อพูดถึงดาวอาทิตย์นะคะ ให้เรานึกถึงอย่างแรกเลยก็คือความโดดเด่น ความเป็นผู้นำ มีอำนาจบารมี แล้วก็ความมั่นใจนะคะ รวมไปถึงมีความรับผิดชอบสูง กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก แต่ก็ตามมาด้วยความเอาแต่ใจดื้อรั้นนะคะ แล้วก็ใจร้อนด้วยค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอุปสรรคนะคะ หรือว่าอริสำหรับชาวลัคนากรกฎนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของอุปสรรคแล้วก็การเงินค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวกรกฎค่ะ ให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า ดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยนะคะ ความโดดเด่นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าคุณน่ะจะต้องเด่นให้ถูกที่ด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยทำตัวเด่นมากเกินพอดี หรือว่าแสดงความเก่งกล้าสามารถเนี่ยมากเกินไปเนี่ยนะคะ อาจจะสร้างศัตรูโดยที่ไม่จำเป็น เพราะว่าไปเกินหน้าเกินตาใครบางคนนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยนะคะ เป็นหัวหน้าเจ้านายนะคะ หรือว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณเนี่ย เนี่ยยิ่งต้องระวังเลยนะคะ เพราะว่าความเก่งความเด่นของคุณเนี่ยไปทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัย นึกภาพออกใช่ไหมคะ และในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำบ้านการเงินของชาวกรกฎค่ะ การเงินเนี่ยนะคะ อาจจะไม่คล่องตัวเท่าที่ควร ต้องรอบคอบเรื่องการใช้จ่ายมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ เป็นไปได้ค่ะ อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินนะ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะไม่ได้คืน หรือว่าทวงคืนยากเนี่ยสูงมากๆเลยนะคะ และส่วนใครที่มีลูกหนี้นะคะ ช่วงนี้ทวงยากหน่อยค่ะ อาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงนะ และดาวดวงต่อมาที่จะย้ายอีกครั้งก็คือดาวศุกร์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง มกราคมนะคะ ดาวศุกร์หรือว่าหมายเลขหกนะคะ เราบอกไปแล้วนะว่าคือเรื่องอะไร จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งบริวารหรือว่าปุตตะค่ะ ก็จะส่งผลกับชาวกรกฎในเรื่องของบริวาร การเงินแล้วก็ครอบครัวนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้มีความสุข มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือใช้เวลาสนุกสนานกับครอบครัวค่ะ ถือว่าเป็นพลังงานดีๆส่งท้ายปีเลยนะ ให้ใช้โอกาสนี้ค่ะ ชาร์จพลัง แล้วกลับมาลุยใหม่ในปีหน้า และไม่ว่าจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ คนเดินทางกันเยอะ รถบนถนนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ และช่วงนี้นะคะ พลังงานของคนในครอบครัวเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ เป็นที่พึ่งพาอาศัยทางใจให้คุณได้น่าอบอุ่นใจมากค่ะ และคุณก็ยังมีเกณฑ์ได้รับโชคนะคะ หรือว่าข่าวดีจากเด็กหรือว่าคนอายุน้อยกว่า อาจจะเป็นลูกหลานของคุณ หรือว่าลูกน้องก็ได้นะคะ อาจจะเป็นดีลธุรกิจดีๆ หรือว่าโอกาสดีๆ บางอย่างก็ได้นะคะ ลำดับต่อมาค่ะ ดาวอังคารจะย้ายติดๆกันเลยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ค่ะ หมายเลขสามคือดาวอังคารนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของความขยันพลังงานสูงค่ะ แล้วก็มีความอดทนทรหด เป็นสายลุยนะคะ บุกบ่าฝ่าฟัน ตามมาด้วยความประมาทอารมณ์ร้อน ตัดสินใจเร็วไม่รอบคอบขาดการวางแผนค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอุปสรรคหรือว่าอรินะคะ ตรงนี้ฟังดีๆนะคะ ชาวกรกฎ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของงานบริวารแล้วก็อารมณ์ของคุณค่ะ แม้ว่าช่วงนี้นะจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลย แต่ก็ยังจะมีเรื่องมาทำให้คุณเนี่ยอารมณ์เสียได้เช่นกันนะคะ มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างค่ะ หรือว่ามีเรื่องบางอย่างเนี่ยมาทำให้คุณโมโหหรือว่าอารมณ์ร้อน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ใจเย็นและมีสติได้นะคะ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรียกง่ายๆเลยค่ะว่าอย่าไปหัวเสียให้เสียบรรยากาศ บริวารลูกหลานลูกน้องค่ะ อาจจะนำปัญหาบางอย่างมาให้แก้ เรื่องงานนะก็จะมีบางอย่างติดขัดมีปัญหาบางอย่างค่ะ แต่ฟังแล้วไม่ต้องเครียดไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าไม่มีงานไหนที่ไม่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรค่ะ ทุกอาชีพมีปัญหามาให้แก้หมดนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความวุ่นวายเนี่ยนะคะ มาส่งท้ายปี แต่คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้แน่นอนค่ะ ด้วยสติแล้วก็ความมีปัญญาและวุฒิภาวะของคุณนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้องแสดงความเป็นผู้นำที่มีปัญญาแล้วนะคะ ก็คือจะต้องใช้สติและปัญญานำทางในการแก้ไขปัญหาค่ะ และดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายส่งท้ายปีนะคะ ก็คือพระเกตค่ะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม อยู่ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เลยนะคะ พระเกตค่ะจะส่งผลในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนา การทำบุญแล้วก็การเดินทางไกลค่ะ รวมไปถึงภาษาต่างประเทศนะคะ ออนไลน์เทคโนโลยี อะไรก็แล้วแต่ที่ทันสมัยนะคะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการงานหรือว่ากรรมะค่ะ ก็จะส่งผลต่อชาวลัคนากรกฎในเรื่องของการงาน การเดินทางไกลนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลเรื่องงาน อาจจะเป็นการไปดูงานต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดก็เป็นไปได้ค่ะ งานของคุณต้องมีการเกี่ยวข้องกับช่องทางออนไลน์โซเชียลนะคะ หรือว่าความทันสมัยบางอย่าง คือตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยนะคะ ก็ควรจะมีช่องทางออนไลน์ให้ติดต่อสื่อสารกับลูกค้าค่ะ บางคนเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ไปงานบุญงานกุศลเช่นกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้อัปเกรดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างนะคะ เช่นมือถือหรือคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ เพื่อมาใช้ในเรื่องงานค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในงานของคุณให้ดียิ่งขึ้นน่ะนะคะ และใครก็ตามนะคะที่ทำงานแล้วมีช่องทางออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์หรือว่าความทันสมัยโซเชียลนะคะ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะ ชาบอกเลยว่าเงินจะเข้าดีมากเลยค่ะ เงินเข้ารัวๆเลยนะ สรุปเลยนะคะสำหรับชาวลัคนากรกฎ เป็นช่วงเวลาดีๆส่งท้ายปีค่ะ ได้เฮฮาสังสรรค์กับครอบครัวลูกหลานและลูกน้องนะ บางคนมีโชคใหญ่ได้ทรัพย์บ้านรถหรือว่าที่ดิน ใช้ช่วงเวลานี้นะคะ หาความสุขชาร์จพลังค่ะ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นปีใหม่แบบสดใส แล้วก็มีพลังงานบวกเยอะๆนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องบริวารค่ะ ทั้งลูกหลานลูกน้อง เก่าไปใหม่มา และอาจจะมีเรื่องวุ่นวายให้ต้องจัดการด้วยเช่นกันนะคะ ก็ขอให้เตรียมรับมือตรงนี้ด้วย และช่วงนี้นะคะ ธุรกิจการเจรจาค้าขายค่ะ จะเป็นไปได้ดีและราบรื่นมากๆกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณมีลูกน้องนะคะ ให้ลูกน้องเนี่ยนะคะ ไปทำงานแทนก็ได้ค่ะ แล้วจะดี ในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นช่วงที่เงินอาจจะเข้าน้อยกว่าปกติ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายมากกว่าปกติค่ะ ก็ขอให้ควบคุมเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ ชาเชื่อว่า นอกเหนือจากดวงแล้วค่ะ สิ่งที่จะทำให้การเงินของคุณเนี่ยนะคะ มั่นคงแล้วก็เพิ่มพูนได้ ก็คือทักษะในการบริหารเงินของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเราสามารถบริหารจัดการให้ลงตัวได้นะคะ ชาเชื่อว่าไม่มีปัญหาเรื่องหมุนเงินไม่ทันแน่นอนค่ะ และช่วงนี้นะคะ คุณควรจะถ่อมตัวเข้าไว้ไม่โอ้อวดนะคะ หลีกเลี่ยงการสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็นค่ะ แล้วก็ช่วงปลายเดือนนะคะ จะมีเรื่องมาทำให้คุณเนี่ยอารมณ์เสีย ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง และมีสติก็จะผ่านมันไปได้ค่ะ และช่วงท้ายปีค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลเรื่องงานนะคะ ใครที่ทำออนไลน์ในช่วงนี้นะคะ เด่นมากๆ ปังมากๆ เงินเข้ารัวๆค่ะ และนี่ก็เป็นคำทำนายส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาขอถือโอกาสนี้อวยพรให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านเนี่ยนะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังงานที่ดีๆค่ะ อะไรที่ผิดพลาดไปในปีนี้นะคะ ก็ขอให้เรียนรู้นำมาเป็นบทเรียนเพื่อก้าวเดินต่อไป อย่างมีสติและความรู้ในปีต่อไป ละทิ้งพลังงานลบๆเอาไว้ข้างหลังให้หมดเลยนะคะ ส่วนอะไรที่ดีๆ เราก็เก็บมาเป็นพลังใจให้เดินต่อไปอย่างมีสติและทรงพลังค่ะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยจิตใจที่แจ่มใสกันนะคะ และชาก็จะยังทำหน้าที่อยู่ตรงนี้เช่นเคยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ